สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่าน เพื่อความสะดวกในการติดต่อสื่อสารเมื่อต้องอยู่ไกลบ้าน โปรดให้ความสนใจกับวิดีโอนี้สำหรับนักเดินทางที่เดินทางหลาย ๆ ประเทศในทริปเดียว และอยากแชท แชร์ออนไลน์แบบ non-stop ลืมการซื้อแพ็กเกจหลาย ๆ แพ็คไปได้เลย เพราะแค่1แพ็คก็สามารถใช้งานได้หลากหลายประเทศ แพ็กเกจ roaming จาก AIS ให้ท่านได้ roaming คุ้มค่าแบบเต็ม ๆ โดยเริ่มเมื่อไหร่ก็ได้ตามใจ เช่น ถ้าอยากเริ่มใช้งานตั้งแต่ 10 นาฬิกา สามารถใช้ได้จนครบ 24 ชั่วโมง จนถึง 10 นาฬิกาของวันถัดไป ทุกท่านไม่ต้องกังวลกับค่าเน็ต เพราะ AIS มีบริการ No Bill Shock เน็ตไม่รั่วแน่นอน ช่วยควบคุมค่าใช้จ่ายให้ท่านได้ตลอดทริป ให้ท่านสนุกกับการท่องเที่ยวได้แบบไม่อั้น พนักงาน AIS ทุกคน หวังว่านักเดินทางทุกท่านจะสนุกได้อย่างเต็มที่ และอย่าลืมแชร์ความสนุกให้โลกรู้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ